สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ transpose matrix นะครับ หรือว่า matrix สับเปลี่ยนนะครับ เรื่องนี้ง่ายนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว matrix สับเปลี่ยนนี้ก็คือการเปลี่ยน matrix โดยการสลับแถวเนี่ย แถวที่แปลว่า row กับหลักที่แปลว่า column column ที่ไม่ใช่แปลว่าเสา ก็คือการสลับแถวไปเป็นหลักนะครับ ก็ดังนิยามอันนี้นะครับ การสลับกันนะครับก็คือมิติก็จะสลับตามกันด้วยนะครับ ก็คือจาก m คูณ n กลายเป็น n คูณ m คุณสมบัติการ transpose นะครับ transpose เนี่ยก็สามารถกระจายเข้าไปในวงเล็บได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกระจายเข้าไปในวงเล็บ a transpose วงเล็บ transpose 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 ตัดกันนะครับ ก็จะกลายเป็น a ก็เหมือนแบบสลับแถวเป็นหลัก แล้วก็สลับหลักเป็นแถว ก็คือกลายเป็นอันเดิมสอบต่อไปก็อันนี้ก็สามารถกระจายเข้าไป 2 อันได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าไม่สามารถสลับกันได้ครับ a transpose คูณ b transpose จะไม่เท่ากับ b transpose คูณ a transpose นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกระจายเข้าไปวงเล็บใช่ไหมก็จะเท่ากับเท่านี้แหละต่อไปมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ข้อเดียวเอง a เท่ากับมิติเอ้ยเมทริกซ์ A เนี่ยเท่ากับ2คูณ3ใช่ไหมเราก็เขียนแล้วว่า a transpose ก็คือยกกำลัง t จะเท่ากับเปลี่ยนแถวแถวนี้ แถวหนึ่งเนี่ยจะสลับมาเป็นหลักหนึ่งก็คือ 1 3 5 แถว 2 ก็จะสลับมาเป็นหลัก 2 ก็คือ 2 4 6 และมิติก็จะเปลี่ยนจาก2คูณ3กลายเป็น3คูณ2แค่นี้ครับ ง่ายๆ จบแล้ว